ลูกกอมช่วยอธิบายหน่อยเกมเนี้ย Who is it เกมนี้มันเล่นยังไง มันจะมีการ์ดก็จะมีแผ่นใหญ่กับแผ่นเล็ก การ์ดแผ่นใหญ่เนี่ยก็เอาไปเรียงตามกระดาน
ส่วนการ์ดแผ่นเล็ก
การ์ดแผ่นเล็กนี่ก็คือเป็นการ์ดสำรองที่เอาไว้ทายหน้า การ์ดแผ่นใหญ่กับแผ่นเล็กเนี่ยจะเหมือนกัน การ์ดแผ่นใหญ่ที่อยู่ในตารางนะก็จะมีหน้าคนหลายๆหน้า ซึ่งหน้าแต่ละคนนะก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็มีทั้งเพศชายเพศหญิง แล้วก็มีชื่อเรียกต่างกัน
แต่เพศชายเยอะกว่า
เพศชายจะเยอะกว่าเพศหญิง เพศหญิงก็มีทั้งใส่แว่น ใส่หมวก ผมก็มีสีดำ สีเหลือง หรือบางคนก็ไม่มีผม แล้วก็มีหน้าตาต่างๆแตกต่างกัน แล้วก็มีชื่อแตกต่างกัน
ไม่มีใครไม่มีผมหรอก
แล้วก็เราจะเลือกมาคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่
อยู่ในการ์ดสำรอง
แล้วก็เอามาวางไหนลูกกลมลองเลือกมาคนหนึ่งดู
วางตรงข้างหน้าเลย
ป้ามันมีสีผมนี่ด้วยหัวล้าน
ใช่แล้ว เราก็จะทาย
ป้ามีสีผมสีเทา
นี่ของลูกกลมก็จะเป็นคนนี้นะ ซึ่งคนเนี้ยก็จะเป็นคนหนึ่งอ่ะที่มีหน้าอยู่เหมือนกับภาพใหญ่ในกระดาน แล้วการเล่นจะผัดกันคนละตาจะตั้งเป็นคำถามของแต่ละคนแล้วผัดกันถาม
ห้าม
ถ้าเกิดใครถามแล้วถูกต้อง
ถ้าใครถามแล้วมันรู้แล้วก็ให้ตอบ แล้วถ้าตอบถูกต้องก็ชนะ
ก็ ถ้าเกิดถามแล้วไม่ถูกอ่ะจะเป็นยังไง
ไม่ถูกก็ไม่ชนะเนี่ย
เควิน
มันจะมีที่ปรับคะแนนตรงเนี้ย
ก็คือชนะครั้งหนึ่งก็จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโอเคน้องกิจจะเลือกคนไหนดีนะน้องกิจเลือกเลยอย่าให้เฮียกอมเห็นนะเฮียกอมหลับตาเลยใช่
เควิน เควิน
นี่คนนี้ก็คือเป็นคนที่คนนี้มีในภาพไหมคนนี้ก็คือมีในภาพ นี่
มีทุกคนอะ
ใช่โอเคเรียบร้อยของเฮียกอมก็มีในภาพนะเปิดได้โอเคได้เริ่มได้เลย
หัวล้าน สายเกะก่อนใครเอ่ยหัวล้าน
เริ่มได้เลย
ไม่กิจต้องถามกลม
ว่า
ว่ามีผมไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีผมไหม
มีก็สับอันที่ไม่มีผมออก เดี๋ยวนี่ขอไปดูด้วยนะ
เอ้าตอนนี้มันหล่น ยกไม่ได้ตอนนี้มีผมไหมดู นี่ไม่มี หน้านี้มีเกินมี
ต่อไปตากลม ตาสีอะไร
อันนี้กลับมาตาสี ฟ้า
คนที่ไม่ได้ตาสีฟ้าทุกคนก็ค่อยๆเอาลง
มีหนวดไหม
ไม่มีเลยสักนิดเดียว
ไม่มีหนวดคนไหนไม่มีหนวด
ป๊าป๊ากระดานเหมือนไม่ดีเลย
หัวแล้วมีหนวดเอาลง
นี่ก็มีหนวดนี่หนวด หนวดหนวดหนวดว้าย
หนวดเอาลงเลยแล้วก็หัวแล้วเอาลง
ไม่มีหนวดนี่กับผม
โอเคได้
น่าจะใช้ได้แล้วแหละไหนให้คนถ่ายดิ
ไหนให้
คน นี่ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ ใช่
เย้ ก็ชนะ
โอเคชนะได้ไงเนี่ยเบลไม่รู้เรื่องเลย
ให้ถ่าย
สงสัยต้องเป็นใบเล็กที่ใส่เข้าไปในกระดานแล้วก็ใบใหญ่เป็นใบไทยเพราะว่า
เล่นผิดแล้ว
ใบใหญ่เนี่ยพอปรับลงแล้วมันตีกันแล้วก็ทำให้มันเกยที่ขอบนี่น้องกิดแก้ใหม่นะใส่เป็นใบเล็กเข้าไปแทนใบใหญ่ วันนี้ก็เกมก็จะเล่นกับเกียร์กลม
ไม่เป็นสักหน่อย
แต่ว่าป๊าป๊าจะช่วยเกมเองมาเริ่มได้เลย
เล่นแล้วก็แพ้ งั้นเกมช่วย
คนที่เป็นสีแดงของลูกกลมเนี่ยผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ถ้าเกิดเป็นผู้ชายนะป๊าก็จะเอาผู้หญิงออกหรือป๊าจะเอาผู้หญิงลงใช่ป๊าเอาผู้หญิงลงอันนี้ผู้หญิงใช่ไหมป๊าเอาผู้หญิงลง
นี่มันคนแก่
เดี๋ยวเป็นผู้หญิงใช่ ผู้หญิงลงคราวนี้ผู้ชายนะป๊าก็เยอะนะป๊าชายของลูก
แก่
ตาสีอะไร
กลมได้เลยนะ ตาของป๊า
น้ำตาล
สีน้ำตาลแต่ว่าสีน้ำตาลแล้วก็มีสีขาวจุดหนึ่ง ตาสีน้ำตาล ที่เป็นสีแดงเนี่ยผมสีอะไร
เหลือง
ผมสีเหลืองใช่ไหมป๊าก็เอาผมสีที่ไม่ใช่สีเหลืองออกให้หมดเลย ป๊าป๊าก็จะเริ่มทายได้แล้วนะตอนนี้ป๊าป๊ามีแค่3คนเองตอนนี้ตาลูกกลมแล้ว
ของป๊าป๊าใส่แว่นไหม
คนของป๊าป๊าไม่ได้ใส่แว่นแล้วก็แต่ป๊าป๊าคนของป๊าป๊าใส่หมวกหรือเปล่า
ไม่ใส่
คม
ไม่ใส่อย่างนี้ป๊าก็เอาคนที่ใส่หมวกออกตอนนี้ป๊าป๊าเหลือแค่2ช้อย
มีเขาไหม
มีเขาไหมไม่มีเขา
ตอบ
เดี๋ยวต้องตามป๊าป๊าก่อน
ตอบเลยตอบได้เลย
ไม่ได้ตามป๊าป๊าก่อนคนของลูกกลมชื่อไซมอนใช่ไหม
ถูกต้อง
โอเคป๊าป๊าชนะ ตาต่อไปเลือกคนให้ป๊าป๊าหน่อยเกมเลือกคนนี้นะโอเค คนนี้ก็จะเป็นคนที่มีอยู่ในนี้
ไม่ใช่ไซมอน
โอเค มาเริ่มได้คนของลูกกลมใส่แว่นใช่ไหม
คนของป๊าป๊าเป็นคนแก่ใช่ไหม
คนของป๊าป๊าเป็นคนแก่ใช่ คนของลูกกลมมีหนวดใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีเอาคนที่มีหนวดทั้งหมดลง เดี๋ยวคนที่มีหนวดลง
แล้วแต่คนแก่
คนนี้
คนไหนมีหนวดคนไหนมีหนวด
แล้วก็
คนของป๊าป๊าเป็นผู้หญิงใช่ไหม
นี่เหรอ
ไม่ใช่คนของลูกกลมเป็นผู้หญิงใช่ไหมไม่ใช่ก็เอาผู้หญิงลงเกมเอาผู้หญิงลง
ผมรู้นะว่าผู้หญิง
คนของลูกกลมผมสีเหลืองใช่ไหม
ไม่ใช่ คนของป๊าป๊า มีตัวเจไหมน้ำหน้า
ไม่มี คนของลูกกลมชื่อเคนินใช่ไหมเคนิน KENIN
เคไม่ใช่ คนของป๊าป๊าชื่อ JOSHUA ใช่ไหม
ไม่ใช่คนของลูกกลมชื่อแฮร์รี่
ถูกต้องแฮร์รี่
HARRY ใช่ไหม ตายต่อไปเกมเรื่องหน้าเลยเกมเลือกใครก็ได้แต่อย่าให้เฮกลมเห็นนะโอเคอย่าบอกเฮกลมนะไม่งั้นเดี๋ยวเราเกมแพ้แน่เลยวันนี้
ป๊าป๊าผิวสีอะไร
ป๋าตอบได้แค่ใช่หรือไม่ใช่แล้วกัน
ผิวสีอะไรใช่
ต้องถามว่าผิวสีอ่อนใช่ไหม
ให้มี
ผิวสีเหลืองใช่ไหม
ใช่ <laughs> ลูกกลม
I
ยังตามป๊าถามอย่างนี้ป๊าต้องเดามั่วแล้วคนของกุ๊กกลมชื่อเทนินใช่ไหม KENIN
ไม่ใช่เลย คนเขาบอกว่าชื่อ
ไม่ไหว
NEIL ใช่ไหม
ใช่ไหนกุ๊กกลมเปิดให้ดูหน่อยของกุ๊กกลมโอ้ยลูกกลมชนะเร็วมากตานี้
รองเท้าแต่สีผิวก็เดาออก
โอ้โห
มันใส่ยากมากบอกเลย
มันใส่ยากมากบอกเลยแล้วมันชอบล้มอ่ะ
แล้วมันชอบล้มอ่ะ